สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีสิงห์คนมีแฟน 16-30 พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ราศีสิงห์คนมีแฟน มีเรื่องที่หนักอึ้งไปหมดเลย บางคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากมายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเองก็รู้สึกว่ากินไม่เข้าคายไม่ออก หนักไปหมด แต่ก็รู้สึกว่ายังจะต้องฝ่าฟันต่อไปยังปล่อยกันไปไม่ได้ บางคนดีลกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนที่เกิดวันพุธนะคะ เราหรือเขาก็ได้ แล้วก็มีในตัวของ9เหรียญ ความรักที่ดูนิ่งๆ บางคนอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำธุรกิจหาเงินหาทองซะมากกว่าในเรื่องของความรักเองอาจจะไม่ค่อย มีเวลาเอาใจใส่กันเท่าไหร่ แต่ว่ามีการติดต่อสื่อสาร มีการพูดคุยกันอยู่ ปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกล อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ก็อยู่ในโหมดที่ปลอดภัยอยู่เกี่ยวกับความรัก ยังมีการพูดคุยกัน ห่วงใยกันบ้างเป็นบางเวลานะคะ เหมือนสไตล์ความรักที่เป็นบุฟเฟ่อะ <laughs> ทุกคนเข้าใจไหม ดูแลตัวเองนะ แต่รู้ไว้นะว่าเรารักกัน แต่เธอดูแลตัวเองนะ <laughs> อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับราศีสิงห์ว่าอย่างไรบ้าง เดท บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ 9 ดาบ แล้วก็ 3 เหรียญ 2 ดาบค่ะ ยังไงสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ หรือว่ามองเข้ามาที่คุณเป็นยังไง คุณอาจจะโกรธเกลียดอะไรบางอย่างเขาก็ได้ หรือมีเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจกับเขานะคะ เราทั้งสองคนอาจจะมีปัญหากันมาก่อน ปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆเนี่ย ที่เป็นประเด็นฝังใจเราทั้งคู่นะ ต่างคนต่างไม่คุยกัน ดูนิ่งเฉย หรือว่าคุณอาจจะขาดการติดต่อไปจากเขาก็ได้ คุณดูนิ่งๆ ดูขรึมๆนะคะ คุณ อาจจะมีความเครียดหรือวิตกกังวลอะไรก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เครียดง่ายก็ได้ หรือว่าเราทั้งสองคนอาจจะมีปัญหากัน บางคนเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีการ บอกเลิกกัน ในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะ พลังงานมันยัง มันยังชัดเจนอยู่อะ ในเรื่องของความเครียดหรือว่าเรื่องอดีตความผิดเก่าๆเนี่ยอาจจะมาเป็นประเด็น กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่มันมี3เหรียญเขายังคงให้ความสนใจกับคุณ คุณเป็นคนที่โดดเด่น เนี่ย9ดาบเราอาจจะเป็นคนที่คิดมากก็ได้เนาะ3เหรียญเขายังเห็นคุณเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนเก่งสำหรับเขาดูดีนะคะเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขาอยู่แต่มันมี2ดาบอะ เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลง คุณคิดยังไงกันแน่นะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ พูด แล้วมันไม่ตรงกับใจหรือเปล่าหรือบางอย่างคุณอาจจะพูดไม่หมดก็ได้เขายังไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกกับเขายังไงหรือว่าช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะรู้สึก ลังเลสงสัยในตัวคุณก็ได้ หรือเวลาที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะชอบทะเลาะกันนะคะขัดแย้งกัน มีปากเสียงกันอะไรแบบนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีสิงห์แฟนของชาวราศีสิงห์ Hangman Page of Cups 9 ดาบ 5 ถ้วยนะคะ พลังงานถูกทิ้งร้างไว้ยัง ปัญหาบางอย่างยังคงอยู่แบบนั้นอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไข สิ่งที่คุณยื่นข้อเสนอไปเขาอาจจะยังทำให้ไม่ได้นะคะแต่ว่ามีการเซอร์ไพรส์มีการติดต่อเข้ามาหรือแสดงออกซึ่งความรักให้คุณได้รับรู้ บ้างเนี่ยนะทักทายเข้ามาหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นการเซอร์ไพรส์เข้ามา มันมี9ดาบคุณอาจจะรู้สึก เครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเขาอยู่นะคะ แล้วคุณก็อาจจะยัง move on จากเขาไม่ได้หรือบางเรื่องเนี่ยมันยังคาราคาซังอยู่เอาเป็นว่าเรื่องที่คุณกับเขาทะเลาะกันเนี่ยหรือไม่เข้าใจกันเนี่ยมันยังไม่ถูกแก้ไขโดยเขานะคะหลายๆอย่างเขายังปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่แบบนี้แล้วก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังติดค้างกันอยู่ยัง move on ไม่ได้แต่มันมีจังหวะของความคิดถึงเนี่ย ที่ส่งหากัน อยู่นะคะ ต่อมา มาดูบทสรุปความรักของราศีสิงห์คนมีแฟนครึ่งหลังพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ 8ถ้วย The Emperor บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างภาษา ราศีมีนลัคนามีน คนที่เกิดวันพฤหัสเราหรือเขาก็ได้นะคะ ครบแล้ว <laughs> แม่หมอจะเปิดอะไรอีก มาดูกันนะคะ บทสรุปความรัก อาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันก็ได้แล้วราศีสิงห์ อาจจะ ยังน้อยอกน้อยใจเสียใจจากเขา รู้สึกว่าความรักนี้ไม่ตอบโจทย์นะคะ คุณอาจจะอยากเดินหนีไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขายังคง มีความรู้สึกว่า มีคุณเป็นแฟนแล้วก็ยังมั่นคงต่อคุณ แต่เขาอาจจะมีความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างที่เขาไม่ยอมปรึกษาคุณ เขาอาจจะคิดเองเออเอง เขาอาจจะเชื่อในความคิดหรือการกระทำของเขาว่าเขาทำได้ดีแล้ว หรือเขาทำดีที่สุดแล้ว ขอให้คุณมั่นใจในตัวเขา หรือเขาไม่ได้ หันกลับมาถามเราเลยว่าเป็นยังไงสบายดีไหมนะคะ เขาอาจจะลุยเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรของเขาก็ว่าไปนะคะ ไม่ได้ มาถามไถ่เราเนี่ย <laughs> คิดว่าความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ มันเลยทำให้ราศีสิงห์เนี่ยรู้สึก ไม่สบายใจกับสิ่งที่เป็น รู้สึกมันไม่ชัดเจน มันขมุกขมัว มันทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับคนคนนี้ คิดมาก คิดวน คิดซ้ำนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนอาจจะมีแฟนที่เขาต้องเจอผู้คนเจอสังคม หรือเป็นผู้นำ เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ทำให้มีแต่คนเข้ามาใกล้ๆเขานะคะ ราศีสิงห์รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลย บางทีตัวเขาก็อาจจะกลับบ้านดึกก็ได้ มันยิ่งทำให้คุณคิดมาก แต่ The Wheel of Fortune เข้ามานะคะ มันเหมือนคุณและเขาจะได้เรียนรู้ กันทุกแง่ทุกมุมเนี่ย สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะคะ มันอยู่ที่เราทั้งสองคนจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตได้มากแค่ไหนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ถ้าสามารถที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมๆกันได้เนี่ย ก็คือความรักมันสามารถที่จะขยับขยายได้เพิ่มขึ้น มันเหมือนจุดดีและจุดเสียเราทั้งสองคน จัดการกับมันยังไง นะ ไม่ใช่แบบ รับได้หรือเปล่า โอเคใช่รับได้หรือเปล่า แต่บางปัญหามันค่อนข้างเป็นปัญหาจริงๆอ่ะ ก็ต้องดูว่าทั้งสองคนพร้อมใจที่จะ ร่วมกันแก้ไข กันหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะ สามัคคีกันหรือสมานความรักกันและจับมือเดินไปด้วยกัน ไม่ได้มีใครทิ้งกันไปไหนนะคะ เราอาจจะกำลังเจอบททดสอบอะไรแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ต่อมา มาดูข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร เธอคือฝันที่เป็นจริง ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่มีคุณ คุณคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากเห็นหน้าก่อนเข้านอนนะคะ ต่อมาในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไง ราศีสิงห์ความรักคนมีแฟน ครึ่งหลังพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรขอ1ใบ Daydream นะคะ ใครบางคน ฝันหวานฝันกลางวัน ถึงคุณหรือคุณฝันหวานฝันกลางวันถึงเขานะคะ อยากอยู่ใกล้ๆกัน อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเลย บางคนอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางห่างไกล เพราะว่าภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำ รอวันที่จะมารวมตัวกันนะคะ ฝันถึงอนาคตร่วมกัน แม่หมอมองว่าในช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงที่เราสามารถ คาดหวังคาดฝันกับความสัมพันธ์นี้ได้ ขอให้ราศีสิงห์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 16-30 พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รอคอยในเรื่องของเวลาการกลับมาพบกัน การหิวใจกัน การห่างหายไป อารมณ์ที่ยังติดค้างอยู่ การเฝ้ารอใครบางคน ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากเหลือเกิน มันมีในเรื่องของกำแพงที่เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความหึงหวงก็ได้ หรือว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องสู้นะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาในหลายๆอย่าง ทั้งการเงินการงานรวมไปถึงความรักด้วย แต่บางทีเราอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ถ้าเทียบกับคนอื่น แต่เราอาจจะไปขยายมันว่ามันใหญ่มันหนักไปหมดนะ ถ้าเรามองในคนที่เขาขาดแคลนมากกว่าเราเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราเองอะเป็นคนที่ร่ำรวยกว่า หรือเป็นคนที่โชคดีกว่าคนเหล่านั้นก็ได้ ช่วงจังหวะนี้มันเหมือนราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกำลังเล่นกับอารมณ์ของตัวคุณอยู่นะคะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยดูถูกตัวเองในหลายๆด้านเลย บางคนอาจจะมีชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะ คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ ธาตุลม มิถุนตุลกุม ต่อมามาดูนะคะว่า ตอนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับราศีสิงห์เขารู้สึกกับราศีสิงห์ว่าอย่างไรบ้าง คุณเป็นคนที่ลั้นลาสนุกสนาน เป็นคนที่อารมณ์ดี คุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็ได้ หรือว่าทำตัวเป็นเด็กนะคะ คุณอาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ มีอารมณ์ของความเป็นเด็ก มีความไม่คิดมาก ชอบอะไรที่เป็นกระแส เป็นวัยรุ่นที่ทันสมัย สี่ดาบเขารู้สึกว่าคุณอาจจะฮีลใจอยู่ก็ได้ ช่วงจังหวะนี้เขารู้สึกว่าคุณเงียบหายไปนะ ดูคุณนิ่งๆนะคะ คุณเป็นคนที่ใจบุญชอบทำบุญหรือว่ามีน้ำใจช่วยเหลือผู้คนนะคะ หรือในความรักความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะเขารู้สึกว่าคุณนะเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับที่ดีเราทั้งสองคนนะช่วยเหลือและสนับสนุนกัน อัศวินเหรียญคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เป็นไปได้ และตัวคุณเองเป็นคนที่ดูดีสำหรับเขา เขาอยากจะค่อยๆดูคุณนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะสามารถพัฒนาและเติบโตไปได้แค่ไหน คุณเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่อาจจะชอบสะสมเงินทองหรือว่าชอบที่จะ หาเงินหาทองเนี่ย หาธุรกิจต่างๆนานา เป็นนักลงทุนก็เป็นไปได้ หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ดินนะคะ เพื่อให้มันงอกเงย เกิดเป็นผลประโยชน์ขึ้นมา และคุณเองเป็นคนที่ใจเย็นมากพอนะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีสิงห์ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ Angel de la Nuit มาค่ะ The Lover 9ถ้วย แล้วก็ King of Wands บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ สิ่งที่เขาจะ action กับคุณ มันเหมือนนางฟ้าเทวดานำทางให้เขาได้มาพบเจอคุณ หรือว่าดลบันดาลให้เขาคิดถึงคุณ รู้สึก เห็นภาพคุณก็ได้มีนิมิตความฝันที่เป็นคุณก็ได้นะคะ มัน เหมือนกามเทพได้แผงสอนไปที่เขาดึงดูดใจมาที่คุณนะคะ เขากลับเข้ามาให้ความสนใจคุณ รู้สึกว่าความรัก มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เขาต้านไม่อยู่ จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามา เราทั้งคู่จะได้พบเจอกัน เขาจะสปอยทุกอย่างให้คุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่หรือว่าชวนคุณไปทานข้าว หรือได้พูดคุยกัน มีลักษณะของการจีบ การแสดงความเจ้าชู้ที่เกิดขึ้นกับคุณนะ แล้วเราทั้งคู่ บางคนอาจจะทำงานร่วมกัน หรือเรียนร่วมกันก็ได้ หรือว่ามีเหตุให้จะต้องได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานปรึกษากันได้ด้วยนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเหมือนบางเรื่องเนี่ยมันวนอยู่ในหัวเขาอยู่ในความคิดเขา ขนาดเขานอนหลับเขาก็ยังฝันเห็นคุณนะคะ มันดิ้นไม่หลุดไปจากคุณเลยอะ ต่อมา มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรพฤศจิกายนนี้นะคะมาดูกัน9ถ้วย King of Wands Seven of Pentacles 1เหรียญ ราศีสิงห์เอง FC แฟนคลับเยอะนะคะช่วงจังหวะนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจเลยแต่จริงๆแล้วคุณรู้ตัวคุณดีว่าคุณมีแต่คนรักคนชอบนะคะมีคนสมัครเป็น FC แฟนคลับคุณเขามาตกหลุมรักคุณ อยากเป็นแฟนกับคุณด้วย เพราะด้วยความที่ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่รู้จักพูด take care มีคำพูดหวานๆมีการแสดงออกที่อบอุ่นสนุกสนานเนี่ยมันทำให้หลายๆคนนะตกอยู่ในวงล้อมของคุณนะคะ แล้วกับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะมีแนวโน้มว่าจะกลับเข้ามาเจอกันหรือว่าเรายังได้พูดคุยกันได้เจอกันอยู่ ตัวเขาเองอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องงานหรือการเรียนกับคุณก็ได้หรือในการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆกับคุณความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นนะแต่มันเป็นอะไรที่ช้าๆนะคะ ราศีสิงห์รู้สึกว่า ค้นพบอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจแต่ก็ยังอยากที่จะใช้เวลากับความสัมพันธ์นี้อยู่ มองว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรกับคนคนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณบางคนอาจจะเป็น friend zone กันก็ได้นะคะมันพัฒนาแต่มันพัฒนาช้าแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาคนนั้นจะกลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง อ่ะต่อมา มาดูข้อความนะคะถ้าเขามีอะไร อยากจะบอกกับชาวราศีสิงห์เขาจะบอกว่าอย่างไร รักที่ดีคือการรักตัวเอง เธอคือฝันที่เป็นจริง ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคุณก็ตาม ฉันแฮปปี้ดีนะแต่พนันได้เลยว่าเธอคงไม่ คุณอาจจะกำลังดีลกับใครที่เขามีความมั่นใจมีความมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ปากแข็งก็ได้ อ่ะต่อมามาดูในส่วนของการ Oracle นะคะความรักราศีสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรครึ่งหลังพฤศจิกายนนี้ขอ1ใบ ได้เป็นใบนี้ค่ะความลับ ใครบางคนมีความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่บอกใคร ไม่ได้นะคะแต่ว่าเป็นความลับที่ เขาอยากจะบอกกับคุณแม่หมอมองว่าน่าจะมีเล็ดรอดออกมากระปิดกระปอยกระปิดกระปิดนะคะ เขาอาจจะพูดอะไรที่ทำให้ราศีสิงห์เนี่ย ได้ จับความคิดเขาได้หรือจับในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณได้ว่ามันหมายถึงอะไร ขอให้ราศีสิงห์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีสิงห์คนโสด 16-30 พฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาราศีสิงห์คนโสดเป็นเช่นไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้น มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอาจจะหมายถึงการเรียนการทำงานได้ด้วยหรือว่าได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ บางคนเจอในสังคมที่เติบโตมากขึ้นการขยับขยาย การขยายวงสังคมไปทำงานที่ใหม่เจอเพื่อนใหม่ๆหรือว่าได้เข้าไปเรียนรู้ได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆที่เข้ามา อาจจะเป็นในโลกของออนไลน์ได้ด้วยนะคะหรือจังหวะการโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ๆทำงานใหม่ๆทำให้เราได้พบเจอใครหรือใครบางคนที่เราอาจจะไปร่วมประชุมสัมมนา เนี่ย หรือว่าไป เดินเที่ยวก็ได้ที่เป็นที่สาธารณะผู้คนเยอะๆนะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัส หรืออาจจะเป็นกลุ่มชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ที่เข้ามา มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นสายฮีลใจ เป็นคนที่อบอุ่นโรแมนติกให้คำปรึกษาเป็นคนที่ใจเย็นบางคนอาจจะเป็นคนที่เป็นทางไกลนะคะที่เข้ามาหรือในช่วงจังหวะที่ผ่านมาคุณอาจจะได้พบเจอใครแต่ก็มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคระหว่างคุณทั้งสอง ต่อมามาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น กับชาวราศีสิงห์คนโสดบ้าง บางคนมีชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้อง มิถุนตุลกุม คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะหรือเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกว้าวุ่นอยู่กับใครก็เป็นไปได้อยากได้คำตอบ อยากได้ความชัดเจน มีเรื่องที่เป็นภาระ หนักอกหนักใจ ใครบางคนที่เข้ามา โดยที่เราไม่คาดคิดอาจจะเข้ามาด้วยเรื่องของ งาน หรือว่าเข้ามาช่วยเหลืออะไรนะคะ อิทธิพลของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณอาจจะอายุไล่เลี่ยกันได้นะคะ Page of Cup คนที่อายุน้อยกว่ากรกฎพิจิกมีน เราอาจจะรู้สึกปิ๊งรักใครบางคนที่เข้ามาหรือใครบางคนเข้ามาไล่จีบราศีสิงห์นะ ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนถ่ายการปรับเปลี่ยนบางคนมีการโยกย้ายเกี่ยวกับงานย้ายบ้านหรือมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือเป็นช่วงจังหวะที่เราเปิดใจที่จะพูดคุยกับใครบางคนแต่มันมีจัสมินเข้ามาโอเคคุณอาจจะพบเจอรักแรกพบก็เป็นไปได้ซึ่งอาจจะเจอกันในที่ทำงานหรือที่เรียนหรือพลังงานของคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่ มีความมั่นใจดึงดูดใจเป็นความรู้สึกที่คุณเคยก็ได้ มันเหมือนว่าคุณอาจจะเจอคนในอดีตชาตินะคะในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้ คนที่ดึงดูดกันมากๆพบเจอกันปุ๊บแล้วรู้สึกว่าถูกใจหรือรู้สึกว่าคุ้นเคย หรือบางคนอาจจะเป็นอิทธิพลของคนรักเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือคนที่เราแอบชอบได้ด้วยนะคะคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะวนกลับเข้ามา สถานการณ์7เหรียญเราจะค่อยๆดูไป ใจเย็นให้มากพอบางคนอาจจะอยู่ในโหมดของ friend zone ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีชาวราศีธนูลัคนาธนูเข้ามาเกี่ยวข้องกลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ ต่อมามาดูบทสรุปนะ ความรัก ของชาวราศีสิงห์คนโสดจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังพฤศจิกายนนี้นะคะ5เหรียญอัศวินถ้วย3ดาบ The High Priestess บางคนอาจจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง กรกฎพิจิกมีน The High Priestess คนที่เกิดวันจันทร์นะคะเราหรือเขาก็ได้ ในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้ต้องบอกว่าราศีสิงห์อาจจะยังรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองคุณอาจจะกำลังดูถูกตัวเองอยู่ก็ได้หรือว่ามีความรู้สึกเหงา คิดถึงใครบางคน แล้วก็รู้สึกว่าใครบางคนไม่สนใจคุณเลยเนี่ยอาจจะเป็นทุนเดิมที่อยู่ในใจของคุณนะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเองเลยนะ มันอารมณ์แบบสังกตายนะคะหรือว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ก็ได้นะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจแต่มีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนที่เขินอายเป็นคนที่ จะจีบก็ไม่จีบอะเดินเข้าเดินออกมีความเขินอายอะแล้วเราก็รู้จักเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะหรือใครบางคนที่เพิ่งเข้ามาก็ได้ซึ่งเขาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรของเรา อาจจะเข้ามาในชีวิตของเราแล้วตอนนี้เรารู้สึก ดีๆกับเขาอะแต่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความสนใจประเด็น3ดาบเข้ามานะคะใครบางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่เป็นใจ เนี่ย มันมี The High Priestess เข้ามา ราศีสิงห์จะไปแอบชอบเขานะคะ ในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้ คือเหมือนเขาเป็นประเภท มีเสน่ห์ แล้วก็ชอบหวานเสน่ห์ พูดคำหวาน เป็นคนที่เกรงใจคน เป็นคนที่พูดดีและทำดีกับทุกคนเลยนะ <laughs> มันก็เป็นเหตุให้หนักใจนะคะ คุณอาจจะไปรู้สึกชอบเขา รู้สึกดีๆกับเขา แต่แอบซ่อนไว้ในใจไม่กล้าที่จะบอกนะคะ ประเด็น3ดาบ มีบางอย่างมาขัดขวางเราทั้งคู่ เรื่องที่ยังไม่สมหวังนะ สืบดูดีๆนะคะ ว่าเขามีแฟนหรือยัง มันมีแนวโน้มว่าคนที่เราไปรู้สึกดีๆกับเขาอาจจะมีแฟนแล้ว หรือบางทีใจเราอาจจะยังฝังใจกับคนเก่า หรือคนที่เราไปแอบชอบแล้วเขาไปมีคนใหม่แล้วอะ เขามีแฟนไปแล้วอะ แต่ว่าใจเรายังไม่ move on นะคะ ต่อมามาดูในส่วนของข้อความความรักนะคะ ว่ามีอะไร ความทรงจำทำร้ายเรา ฉันแฮปปี้ดีนะ แต่พนันได้เลยว่าเธอคงไม่ คุณคือแสงสว่างในชีวิตของฉัน คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน ต่อมาค่ะ การ์ด Oracle จะว่ายังไงความรักราศีสิงห์คนโสด ครึ่งหลังนี้นะคะ จะเป็นเช่นไรขอ1ใบ Self Love การรักตัวเอง เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะกำลังพยายามที่จะฮีลใจตัวเอง ให้หายดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ คุณจำเป็นจะต้องอ่อนโยนกับจิตใจคุณ เห็นใจคุณ รักมันให้มากๆ อย่าเพิ่งเอาใจไปลงไว้ที่ใคร เป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองต้องกอดตัวเองให้แน่นที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร เพราะว่าแผลที่มันอยู่ในใจมันลึกเหลือเกิน แม่หมออยากให้คุณเข้มแข็งนะ ราศีสิงห์ คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณกำลังดูถูกตัวเอง ทั้งที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้ดูถูกก็ได้ เอ๊ะ ยังไง คุณอาจจะดูผิดไปก็ได้ คุณมีค่ามากกว่าที่ตัวคุณเองรู้นะคะ ขอให้ราศีสิงห์มีความสุขสมหวังในความรัก ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ